สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกๆทท่านนะคะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ วันนี้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของหนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชม หนุ่มภูพานแล้วก็ของคนสารคามค่ะ คุณผู้ชม ของคนสารคามกับหนุ่มภูพานจินตนาจับประกบกันเลยนะคะ คุณผู้ชมปะทะกันเลยสองเซียนเพิ่นบ่ค่อยหลุดค่ะ คุณผู้ชมเป็นเซียนที่ปังไม่ค่อยหลุดนะคะ ของยังของหนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชม ของเพิ่นเดินดีมาตลอดค่ะ คุณผู้ชมจักงวดแล้ว จินตนาจะนับเบิงให้คุณผู้ชมเบิงค่ะว่าจักงวดแล้วตั้งแต่ที่ผ่านมาเนาะค่ะลาวพัฒนาตั้งแต่เดือนมกราที่เพิ่นให้มาค่ะ คุณผู้ชม ให้มาตอนกลางเดือนพร้อมเด้ค่ะ คุณผู้ชม ให้มาช่วงกลางเดือน แต่ว่ายังบ่หลุดจักเทื่อค่ะ จนฮอดณมื้อนี้ยังบ่ทันได้หลุดค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้วันที่ห้าไม่รู้จะหลุดไหมนะคะกลับมาเบิ่งกันค่ะ คุณผู้ชม ฝากขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางที่ลืมบ่ได้เนาะค่ะก็คือเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันน้ำใจมาให้คุณผู้ชมค่ะ ก็คือเซียนหนุ่มภูพานนะคะ ที่เป็นแบ่งปันแนวทางที่ค่อนข้างแม่นค่ะ คุณผู้ชมอ่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ คุณผู้ชมด้วยความเชื่อนะคะ ที่เราเห็นนะคะก็เอามาฝากคุณผู้ชมถ้าย้อนหลังไปเบิ่งค่ะ คุณผู้ชมแต่ละสูตรของเพิ่นที่เพิ่นให้มาเพิ่นกันมาดีดีค่ะ คุณผู้ชมตั้งใจมาฝากคุณผู้ชมเนาะเอามาฝากให้คุณผู้ชมที่ติดตามไม่อยากให้ผิดหวังถ้าแนวทางบ่เข้าปุ๊บนี่เพิ่นสินอนไกลหน้าผากค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นว่าเนาะโอ้นอนบ่หลับเลยแนวทางคุณผู้ชมติดตามมาหลายๆแล้วหลุดอ่าเพิ่นใส่ใจคักค่ะ คุณผู้ชมจินตนาค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับความตั้งใจเนาะค่ะที่แบ่งปันมาให้คุณผู้ชมฟรีค่ะ ด้วยน้ำใจนะคะล้วนๆเลยนะคะ ของเซียนหนุ่มภูพานค่ะ จินตนาไปบ้านเพื่อนเพื่อนก็ต้อนรับขับสู่ดีค่ะ คุณผู้ชมเป็นกันเองนะคะ จริงใจแต่แต่บ่แม่นประมาณว่าเหมือนแบบ เป็นธรรมชาติมากค่ะ คุณผู้ชมเป็นกันเองแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องนะคะเพิ่นจินตนาค่ะ มีความที่ว่า ไปแล้วรู้สึกรู้สึกดีค่ะ คุณผู้ชมที่เป็นกันเองแล้วก็บ่ให้เก้อเขินเนาะค่ะเนาะเพิ่นดูแลดีมากค่ะ คุณผู้ชมเป็นบ้านๆค่ะ แต่ว่า ความใส่ใจของเพิ่นเนาะค่ะไม่ต่างกับจากแนวทางค่ะ คุณผู้ชม อันนี้จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะนะคะสำหรับการต้อนรับขับสู่ครบปีหนึ่งพอดีค่ะ คุณผู้ชมที่ได้ไปรู้จักกับหนุ่มภูพานเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่นกับพยายามให้เดินดีเพื่อให้คนเข้ามาดูทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นลงบ่หลายช่องค่ะ มีสองช่องนะคะ แต่ว่าทางของหนุ่มภูพานสูตรลาวพัฒนาเพิ่นลงช่องเดียวค่ะ ของจินตนา Channel นะคะ อ่ะค่ะ คุณผู้ชมที่เขามาเห็นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะค่ะ ที่เขามาเห็นแนวทางเนาะ อ่าบ่รู้ว่างวดนี้สิเขาหรือสิหลุดนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าที่ผ่านมาพูดได้เต็มปากว่าเข้าไม่หลุดนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชม อ่าอ่า สิบงวดค่ะคุณผู้ชม สิบงวดไม่ต่างกับเด่นเดินดีของจินตนาเลยค่ะคุณผู้ชมสิบงวดยังไม่หลุดเนี่ยถือว่าโอเคแล้วค่ะ แล้วก็ของพ่อคนสารคามนะคะของคนสารคามเป็นไหมาสามงวดแล้วนะคะสี่งวดนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไม่หลุดค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าตัววิ่งอยู่งวดก่อนก็เข้าจับคู่งวดก่อนนู้นก็เข้าตัววิ่งเพื่อนไหมาแรกๆคุณผู้ชม ห้าแปดนะคะเพื่อนไหมา อ่าห้าแปดหรือแปดห้าแปดสามแปดสี่แปดห้าค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาก็เข้าตรงๆเลยค่ะมื้อนั้นได้สิบบาทอยู่ค่ะคุณผู้ชม <laughs> นะคะก็พ่อถามอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะว่าตัวใดเพิ่นก็เน้นให้อยู่ค่ะคุณผู้ชมเอาไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมสองเซียนปะทะกันเลยนะคะของวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดค่ะคุณผู้ชมเป็นเลิกกันอย่างดีเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เนาะใกล้กะตอนนี้กะเกือบจะหกทุ่มแล้วเดี๋ยวจินตนาจะได้พักผ่อนบ้างเนาะค่ะก็เลยร่วมคลิปไปเลยนะคะแล้วก็เอาเซียนที่แม่นๆมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งประกบกันเนาะค่ะไปดูแนวทางกันเลยค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของวันอังคารเอ้ยของวันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะคนสารคามให้วิ่งเก้าค่ะเพื่อนว่าตัววิ่งบ่สำคัญดอกเพิ่นจับคู่ให้มันเข่าว่าสั่นค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ให้มาเก้าคู่ค่ะคุณผู้ชม ให้มาเก้าคู่มีบางงวดกะหลายบางงวดกะน้อยค่ะคุณผู้ชมถ้ามากกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะมากตัวใดก็จังค่อยนำไปเนาะค่ะอ่าเอาไปม่วนค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะข้ามโขงนะคะต้องดูก่อนแนวทางว่าเราจะไปเหนือไปใต้เนาะค่ะเนาะต้องตามเพิ่นไปเพิ่นเป็นไก่ค่ะคุณผู้ชมเอามากวนอีกละลงไป ไม่เอาไปลงไป อ่าแล้วก็เพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะมีสามเก้า ห้าเก้า ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ หกหนึ่ง สามแปด สี่แปดค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางลาวพัฒนาของ อ่าคนสารคามค่ะ กวนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมกวน นี่ก่อน อ่าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม อันนี้งวดงวดงวดแรกเพิ่นให้มานะเพิ่นให้มาทางไล่ค่ะคุณผู้ชมจินตนาบ่ได้ลงช่องเนาะงวดห้าแปดนะคะเอ้ยแปดห้าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เข้าแปดห้าเนาะแล้วก็งวดวันที่ยี่สิบเก้าเพิ่นให้มาเจ็ดค่ะคุณผู้ชมเป็นตัววิ่งเขาตัววิ่งเนาะค่ะแล้วก็งวดวันที่ งวดวันที่อ่าวันที่สามสิบเอ็ดค่ะคุณผู้ชม ชุดแรกเพิ่นให้จินตนามาแรกเลยวิ่งหนึ่งค่ะแต่ที่นี่จินตนาก็เลยลืมแก่ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาชุดที่สองเพิ่นว่าเอาชุดนี้เด้อว่าซั่นก็เลยลืมแก่ค่ะคุณผู้ชมก็เลยเป็นหนึ่งเนาะแต่จริงๆเพิ่นวิ่งสองค่ะก็เข้าสองอยู่ค่ะคุณผู้ชมงวดนี้นะคะเข้าสองอยู่นะคะแล้วก็วันที่สามค่ะคุณผู้ชมผลออกเก้าเจ็ดเพิ่นก็ให้วิ่งเก้าค่ะก็เข้าอีกค่ะคุณผู้ชมวิ่งเก้าก็เข้าอีกนะคะแล้วก็มาดูงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมงวดนี้เพิ่นก็ให้มาตามนี้เลยเนาะค่ะเนาะก็คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์เอ้ยวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดวันพุธค่ะเพิ่นให้มาตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะจินตนาขอบพระคุณหลายๆค่ะคนสารคามนะคะที่คุณพ่อเพิ่นให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามนะคะจิตใจดีงามที่คุณพ่อเพิ่นแบ่งมานะคะเนาะให้คุณผู้ชมได้เห็นทางช่องจินตนานำรัฐบาลไทยของเพิ่นก็เดินดีค่ะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมติดตามนำเด้อค่ะแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยของคนสารคามค่ะถือว่าไม่เยอะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ากะเพิ่นก็มีตัวเน้นกับตัวบ่เน้นเนาะค่ะอย่างวันนี้เน้นสามเก้า ห้าเก้า ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่เก้าแล้วก็สี่ศูนย์ค่ะเพิ่นเน้นตัวไหนออกตัวนั้นเพิ่นว่าค่ะคุณผู้ชมเอาอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะสิเป็นจังว่าบ่จังคือกะจังถ้าเบิ่งเอาค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเอาค่ะคุณผู้ชมไปต่อของหนุ่มภูพานค่ะหนุ่มภูพานงวดนี้ให้วิ่งสี่เอ้ยให้วิ่งเลขสองเลขสี่เลขสามเลขหกค่ะคุณผู้ชมจับคู่กันกับเขาเด้อค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมากับเขาอยู่เด้ส่วนรัฐบาลไทยเพิ่นให้สูตรนี้มาค่ะคุณผู้ชมสูตรของหนุ่มภูพานเพียวๆเลยค่ะคุณผู้ชมหนุ่มภูพานให้สองสี่สามหกจับคู่ศูนย์สองห้าสองสี่เก้าหกเก้าค่ะแนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะค่ะคุณผู้ชมสิบงวดสิบงวดยังไม่หลุดค่ะให้เบิ่งแต่แต่งวดแรกเลยค่ะคุณผู้ชมสิบห้าวันที่สิบสามเข้าแปดเจ็ดนะคะวันที่สิบห้าเข้าหนึ่งค่ะมาตัวเดียวอ่างวดนี้เข้าเก้าสี่สิบเจ็ดเข้าเก้าสี่เดือนมกราค่ะคุณผู้ชมแล้วก็วันที่ยี่สิบเข้าแปดศูนย์แปดหกวันที่ยี่สิบสองเข้าสี่ผลออกสี่สามวันที่ต่อมาค่ะคุณผู้ชมเบิ่งทวงพ่อเป็นเวลาเนาะวันที่ยี่สิบสี่เข้าสามค่ะเพราะว่าผลออกสามสองจับคู่เขาพร้อมค่ะคุณผู้ชมจับคู่เข้าด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ วันที่ ยี่สิบเจ็ดเข้าสี่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมผลออกห้าสองสี่จับคู่บ่เข้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้าค่ะ เข้าเก้าเจ็ดค่ะคุณผู้ชม เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันนึงไหมค่ะคุณผู้ชมมาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสี่สองสองสี่สองแปดแปดสองอยู่นี่ละบ่ไปไกลค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ปีใหม่มานี่วนๆเวียนๆอยู่นี่ละค่ะยิ่งเดือนนี้ด้วยซ้ำค่ะคุณผู้ชมเนี่ยปลายเดือนเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เก้าเจ็ดนี่อยู่ใกล้ๆนิดนึง แล้วก็งวดนี้สี่สองอ่ะสี่สองออกอีกค่ะคุณผู้ชมแล้วเมื่อคืนก็ยังมาอีกสองแปดอีกดู เอาวันนี้เป็นเข่าสามตัวเลยค่ะจับคู่บะเข่าค่ะคุณผู้ชมของวันที่สามที่ผ่านมามื้อนี้จินตนาขอให้คุณผู้ชมจงมีความสุขในการดูนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะแล้วก็ให้พิจารณาเด้อค่ะคุณผู้ชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแนวทางไม่มีใครรู้มันจะเข้าจะหลุดนะคะนำมาเพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเบิ่งเป็นโดยความบันเทิงนะคะคุณผู้ชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะถ้าขาดตกบกพร่องหรือว่า พูดไม่ดีตรงไหนนะคะจินตนาขอโทษขออภัยกราบงามๆที่อกข้างซ้ายคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้จินตนา ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยแมว